สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ นี่ก็ วันนี้นะครับก็นำเหรียญนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะมาฝาก FC กันนะครับ ก่อนชมนะครับผมก่อนชมไปชมคลิปงานพิธีปลุกเสกนะครับกันก่อนเลยนะครับผมไปเลยครับ รับชมกันก่อนเลยครับ
เพื่อมิให้นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นได้ต้องกระทบกับแสงแดดนะครับ แต่หลังจากเสร็จสิ้นนะครับ ประกอบพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะครับ พระสุริยเทพได้เฉิดฉายนั่นหมายความว่าความเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความเป็นมงคลและความมั่งมีสีสุข จะบังเกิดแก่ชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้เปล่งสัทธวสาธุดัง ๆ พร้อมกันให้ลั่นทั้งมณฑลครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับท่านใดที่จะจองเหรียญท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักครับ จองได้เลยนะครับ เป็นมงคลจริง ๆครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราได้เห็นกันวันนี้นะฮะร่มเย็นระหว่างปฏิบัติร่มเย็นระหว่างทำพิธีการครับพี่น้องชาวม่อนหินขาวที่มาแล้ว
พิธีพุทธาภิเษกนะครับทุกคนนะนี่เหรียญพระยาพิชัยนะครับ
เดี๋ยวบอกผู้ใหญ่หน่อยรวบรวมจองกับผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะได้จัดไปให้ ขอบคุณผู้ใหญ่หน่อยและคณะ ขอบคุณนายกแก้ว นายกธีรชัยชวลิตสกุลเดชพี่น้องชาวตำบลบ้านเกาะครับ เดี๋ยวม่อนหินขาวอยู่กันนะ เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องจองเหรียญท่านพ่อพญาพิชัยนะครับ ผู้ใหญ่หน่อยครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ท่านใดครับวันนี้จะจองเหรียญท่านพ่อรีบจองเลยครับ ต้องขอขอบคุณประธานหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องขอขอบคุณประธานมูลนิธิอุตรดิตถ์สงเคราะห์และคณะ ต้องขอขอบคุณนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างสูงและคณะนะครับ ต้องขอขอบคุณคณะสจโดยการนำของท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านสจชราวุฒิบุญเกต ได้นำคณะสจมาร่วมงาน
ครับ
ในพิธีปลุกเสกเหรียญท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก มาร่วมในการจอง
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนนะหลังจากที่ชมนะพิธีปลุกเสกนะครับผมเหรียญพระยาพิชัยดาบหักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็ได้มาแล้วนะครับทุกคนทางผู้จัดสร้างนะครับก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เป็นการบริจาคนะร่วมทำบุญนะครับผมนะครับสำหรับโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะครับผมนะใครที่นะชื่นชอบในเหรียญพระยาพิชัยรุ่นแรกนะครับ ผมอันนี้ก็ถอดพิมพ์มาจากรุ่นแรกเลยนะครับ ทุกคนนี่นะนี่นะนะครับนี่ก็ได้มาแล้วนะครับผมนะก็ มีหลวงปู่ศิลานะครับผมสิริจันโทนะร่วม อธิษฐานจิตนะครับผมวาระแรกเลยนะครับผมนะส่วนในพิธีก็จะมีหลวงพ่อทองนะครับผมนะที่มาร่วมปลุกเสกนะครับผมที่ ศาลานะครับศาลากลางนะครับ อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักนะครับผมนะจำนวนการจัดสร้างก็ เหรียญอัปปาก้าเนี่ยประมาณ 10,000 นะครับผมแล้วก็ทองแดงนะทองแดงก็ประมาณ 10,000 เหมือนกันนะครับผมนี่ก็ได้มาแล้วนะครับผมนะครับพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยนะครับผมก็มีณ อนุสาวรีย์ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะหน้าศาลากลางนะครับผมจังหวัดอุตรดิตถ์วันเสาร์ที่ 27 มิถุนายนนะครับผม 2567 นะครับผมแรม 8 ค่ำ เดือน 7 ปีมะโรงนะครับผมก็ไปร่วมพิธีด้วยนะครับผมก็ได้ ไลฟ์สดนะให้ FC ได้ รับชมแล้วนะครับผมนะย้อนไปดูนะครับคลิปไลฟ์สดกันได้นะครับผมนะครับในพิธีก็โอ้โหนะครับ เวลาปลุกเสกเนี่ยนะครับฟ้าจะเป็นใจมากเลยนะครับทุกคนนะครับแดดไม่แรงนะครับผมนะหลังเสร็จพิธีแดดมาจากไหนไม่รู้นะครับทุกคนนะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันเป็นเนื้ออัปปาก้านะนี่ครับทุกคน นี่นะสวยๆเลยนะครับผมนะเหรียญพระยาพิชัยดาบหักโครงการร่วมฟื้นฟูโรงพยาบาลอุตรดิตถ์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์นะครับนี่นะผมก็ ร่วมนะครับทำบุญมาอย่างละ3นะครับผมนะเนื้อละ3นะทองแดง3เนื้ออัปปาก้า3ด้วยกันนะครับผมก็มีคนจับจองแล้วนะครับนี่นะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยนะครับผม นะครับ เปิดได้ไหมเนาะ นะครับถ้าเปิดไม่ได้ก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะครับโอ้โหสวยมากทุกคน นะผมยังอึ้งเลยนะ เสียดายจองน้อยนะครับนี่นะ นี่โอ้โหย้อนยุคนะครับ นี่นะโอ้นะครับสวยๆนะครับ นี่นะนี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมนะเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะครับ อันนี้ก็มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ นะสามเหรียญนี้นะครับผมนะ นี่เลยเดี๋ยวจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับ นะเดี๋ยวจัดส่งให้ถึงบ้านนี่เลยนะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะ เนื้ออัปปาก้านะครับผม นะครับได้มา3เหรียญนะครับ นี่เลยนะ นี่เนื้ออัลปาก้า นี่สวยๆเลยนะครับนะ นี่ทำบุญนะครับ ร่วมทำบุญ 299 บาทนะสำหรับเหรียญอัลปาก้านะครับนะ นี่ นี่นะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกชัดเจนนะครับ หลวงพ่อทองนะ ร่วมปลุกเสกในครั้งนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ทุกคน นี่เหรียญทองแดง โอ้โห เหรียญทองแดงก็สวยนะครับ นะครับ ทองแดงออกมันปูเลย อันนี้บูชาแค่ 199 เองนะครับ ทุกคนนะ นะครับ นี่มีเลขโค้ด run number อยู่ตรงนี้ด้วยนะ นะครับ 199 นะ ร่วมทำบุญนะครับ ถือว่าราคาไม่แรงเลยนะครับ แล้วก็ยังได้ร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ด้วยนะครับ ทุกคนนะ นี่เลยนะครับ นี่เหรียญพระยาพิชัยนะ ทองแดง มันปูเนี่ยสวยๆเลย มีเลขโค้ดด้วยนะ 7170 นี่นะครับ ทองแดงมันปูนะครับ นี่อัลปาก้าก็สวยเลยนะ เหรียญอัลปาก้า โอ้ สวยๆนะครับนะ ราคาไม่แรง ร่วมทำบุญกับทางโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะครับผมนะ นะครับ ใครที่ไม่ทันรุ่นแรกนี่มาเก็บรุ่นนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเป็นตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม สำหรับเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับผมนะ ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม ร่วมทำบุญกับทางโรงพยาบาลได้บุญแน่นอนนะครับผมนะ นี่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับ ทุกคนนี่นะ นี่เลย นี่เลยนะครับ พามารับชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ